สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกระปุกใส่กะปิหรือว่าน้ำพริกนะครับ ที่เอาไว้ทำขายกันนะครับส่วนมากจะเป็นฝาสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขนาดนะครับอันนี้เป็น เรามีสามขนาดนะครับอันนี้เป็นขนาดเล็กสุดนะครับ ขนาดเล็กสุด เป็นฝาเกลียวนะครับ ฝาเกลียว เดี๋ยวเรามาดูขนาดนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า เซนนะครับ หกจุดห้า เซนความสูงจะอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดที่สองนะครับ ขนาดที่สองนี้นะครับ ฝาเกลียวเหมือนกันนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซนนะครับ เป็นพลาสติกที่ใช้สำหรับใส่อาหารได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขนาดไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่นี้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า เซนนะครับความสูงจะอยู่ที่ประมาณ เก้า เซนนะครับ สามารถทนความร้อนอยู่ที่ แปดสิบ องศานะครับแล้วก็สามารถทนความเย็นอยู่ที่ ลบสิบ องศานะครับสำหรับกระปุก แบบใสนี่นะครับเนี่ยครับ เป็นเกรดอาหารนะครับใส่อาหารได้ ถ้าใครกำลังมองหากระปุกที่เอาไว้ใส่นะครับ ฝาแดงนี่นะครับ ลองเลือกไซส์ที่ต้องการนะครับผม ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ